เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านด้วยต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เอ็น ที อาร์ Ninja นะครับผมนะโอ้โหมาอีกแล้วฮะสำหรับเกมนารูโตะวันนี้เปิดเซิร์ฟวันแรกเลยแต่ชื่อเกมแปลกๆนะ เอ็น ที อาร์ เนี่ย หยอกเล่นครับคนดูหยอกเล่นนะฮะ เอ็น ที อาร์ ก็ย่อมาจากนารูโตะนะครับผมนะแล้วก็เป็นนินจาเขาย่อเป็น เอ็น ที อาร์ Ninja นะครับผมใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะกลุ่มเพิ่งสร้างใหม่นะครับผมวันนี้วันแรกเลยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเพิ่งเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับผมนะนี่เห็นไหมมีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะฮะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เดียวเลยนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมไปก่อนนะครับผมอ่ากลุ่มเนี่ยชื่อ เอ็น ที อาร์ Ninja นะครับผมกลุ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนเนาะใครที่อยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมนะหรือว่าเป็นทางด้านของเว็บไซต์หลักอ่าเว็บเติมเงินนะครับผมหรือจะเป็น item code อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะโอ้โหไหนดูซิเปิดเซิร์ฟวันแรกเรา ยู ไอ ดี เท่าไหร่เนี่ย ยู ไอ ดี ห้าว่ะคนดูเนี่ยเห็นไหม ไอ ดี เอส หนึ่ง แล้วก็ห้านะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูตัวละครซะหน่อยก่อน รับสมัครนี่ครับผมโอ้โห นี่มันลูกบุญธรรมของนารูโตะนี่หว่ามันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ นี่นะฮะเนี่ยครับผมโบลูโตะก็มาบอกคนดูโบลูโตะระดับ แอล อาร์ ครับผม นินจานะครับผมนะไอตัวนี้เป็นหยินหยางฮะแล้วก็มีโอ้โหโบลูโตะร่างใหญ่ว่ะคนดู เนี่ยฮะ ไอร่างนี้นี่อุ้ยโบลูโตะผมผมไม่ได้ดูอ่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้นี่มันคือร่างอะไรแต่อันเนี้ยอันนี้น่าจะตึงกว่าปะ ดูดิ โมโมชิกิ อีโก้ อันนี้คือโดนแฝงร่างแล้วใช่ปะแต่อันนี้คือโบลูโตะนะครับผมนะ ธรรมดาแต่อันนี้น่าจะโดนแฝงร่างไปละส่วนอันนี้เป็น อะไรจิเกนเหรอใช่ไหม ผมดูผมดูแค่ภาคพ่อมันอะนารูโตะอะ เออภาคเอ้ยนารูโตะอะเนาะนารูโตะอะผมดูแค่พ่อมันส่วนโบรูโตะเนี่ยยังไม่ได้ดูแต่อันนี้นี่คือแบบมาแล้วนะมาทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อิชิกินะครับผม อ่าแล้วก็มาดาระนะครับผม นี่มาดาระซามูไร นี่ไงพ่อเขานะครับผมนะนารูโตะนะฮะคุรามะโหมดหรือว่าโหมดเก้าหางนั่นเองนะครับผมนะไอตัวนี้ผมเดี๋ยวผมจัดแน่นอนตัวโหดตัวเทพตัวตึงส่วนอันนี้อ๋อนี่ไงคาวากิฮะ คาวากินะครับผมนะก็เป็นลูกบุญธรรมนะฮะของนารูโตะเนาะ นี่เลยอยู่บ้านเดียวกัน เสียดาย ฮิมาวาริไม่มานะครับผมนะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ มินาโตะว่ะคนดูพ่อของพ่อนารูโตะนะครับผมนะ อื ม อ๋อพ่อของนารูโตะพ่อของพ่ออ่าทางด้านของไอตัวโบรูโตะนะครับผม ชื่อมันคล้ายกันนะขออภัยด้วยแม่โตโตโกโกะอยู่เนี่ย นี่ไงแล้วก็อันนี้เป็นอ๋อนารูโตะครับผมนี่เลย เอ้ยทำไมมันเป็น and มินาโตะอ่ะแปลว่ามันต้องมีสองตัวยืนคู่กันแน่เลย นารูโตะ and มินาโตะเนี่ยเขาบอกไว้ตรงนี้ หรือว่ามันเป็นนารูโตะร่างโฮคาเงะวะ เออเดี๋ยวค่อยไป test ก็แล้วกันเนาะตัวระดับ แอล อาร์ แต่มาลาดะไอ มามาละมาดาระนะครับผมนะไอตัวเนี้ยอยากได้นะ แล้วก็อันนี้เป็น เออนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันจัดได้กี่ตัววะเนี่ยดูทีดูทีมก่อน ทีมตัวละครผจญภัย โอ้มันใส่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันใส่ได้หกตัวนะคนดู มันใส่ได้หกตัว ถ้าเราจะปั้นเดี๋ยวนะ โบลูโตะหนึ่ง ไอตัวไอสองตัวนี้น่าจะเก่งเนาะตัวภาคใหม่ หนึ่งสองสาม แล้วก็คาวากิด้วยสี่ เอานารูโตะสักตัวหนึ่งห้า แล้วก็มาดาระเนี่ยมาดาระนี่แม่งเก่งเก่งตลอดเลยเกมนารูโตะมาทีไรมาดาระต้องมี ตัวตึงอ๋อนี่ไงตัว ยู อาร์ ครับผมนะตัว ยู อาร์ นี่ก็จะมีโฮคังเงะรุ่นหนึ่งด้วยนะฮาชิรามะเซนจูครับผม โอ้ ไอตัวนี้ตัวกระดูกนี่หว่า คิมิมาโร่ ลูกรักโอโรจิมารุ พี่ของคิลเลอร์บีอันนี้เป็น เพนนะครับผมนะร่างแยก โอ้โหตัวระดับ เอส เอส อาร์ ก็ตึงๆก็เยอะเหมือนกันนะอาจารย์คาคาชิ อันนี้เป็นอ่าอะไรชื่อจูโก้ใช่ไหม ที่มันมีสามคนนะอีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวฮิว เออ ที่ทีมเดียวกันกับซาสึเกะอันนี้ยามาโตะนะอาจารย์ยามาโตะอุ้ยตัวละครเยอะนะคนดูว่าไป เนี่ยอันนี้ก็เพน อันนี้อ่าชิซุเนะนะครับผมนะที่มันอยู่ ใกล้ๆกับป้าซึนาเดะ ป้าซึนาเดะไปไหนไปด้วยอาจารย์ไกครับผมโอ้ยเสียดายไกด่านแปดไม่มานะ อันนี้เป็นโรชิ อ่าคาซาคุไอตัวนี้เกียนชิบหายเลยคาซาคุเนี่ย มีหลายชีวิตนะฮะนี่เป็นนารูโตะซับพูเดนนะครับผมนะโอ้ดันโซก็มาว่ะคนดู ดันโซแล้วก็มินาโตะธรรมดาอันนี้เทมารุนะครับผมนะ คาบูโตะโคนันเนี่ยโอโรจิมารุแต่ตัวตัวพวกนี้น่าจะน่าจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ช่วงเริ่มเกมมายังไงแม่งเก่งอยู่แล้วตัวพวกนี้ดูดิ กาละนะครับผมนะคันคูโร่ อันนี้เป็นอาจารย์อะไรนะคุเรไนนะแต่ว่าใส่ชื่อมาว่าเป็นเลสนะครับผมนะจริงๆชื่อคุเรไนนะตัวนี้ นี่อันนี้เป็น ท่านซึนาเดะนะฮะฮิดันครับผม นี่รุ่นสี่ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย เออน่าจะรุ่นสี่นะ ถ้าจะไม่ผิด อืมซารุโทบิเนี่ย โอ้ชิซุยก็มาบอกคนดูชิซุยก็มีนะเนี่ย ที่เอาเนตรให้กับอาจารย์คาคาชิอ่ะ โอ้โห ที่มันเป็นโอบิโตะนั่นแหละนะครับผมนะอาจารย์จิระยะฮะเซียรามก ฮันอันนี้ฮันนะครับผมนะแล้วก็ เอ่อไดอิดาระนะครับผมนะไอตัวระเบิด โอ้เยอะนะคนดูอิทาจิดูดิ แล้วรุ่นสองเนี่ยโทบิมารุนะฮะ เอ้ยไม่ใช่โทบิรามะนะครับผมนะโทบิรามะเซนจู ไอไอตัวนี้เป็นอ่าเจ็ดหางหรือว่าแปดหางนี่แหละ เนี่ย อุตากาตะเนี่ยเจ็ดเจ็ดหางหรือแปดหางเนี่ยจะไม่ได้ อันนี้ อันนี้ไอตัวลาวานะครับผมนะ ไม อันนี้ฉลามคิซาเมะ นี่ซาบุสะนะครับผมนะ เอ่อโชจูโร่นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นดันไอฮันโซ ฮันโซที่ตั้งฉายาให้กับสามนินจาในตำนานอ่ะพวกจิระยะซึนาเดะแล้วก็โอโรจิมารุเนี่ยฮันโซก็มีนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ใครวะเนี่ย อ๋อยากุระนะครับผมนะไอตัวนี้แปดหางหรือเปล่าวะไอตัวนี้น่าจะแปดหางไอตัวนี้น่าจะเจ็ดหางถ้าจำไม่ผิดนะ เออจำไม่ค่อยได้ไอพวกแบบสองหางสามหางอะไรเงี้ยมันจำไม่ค่อยได้ไง เอ่อ อ๋อไม่ไม่ไม่แปดหางแปดหางมันคิลเลอร์บีนี่หว่าใช่ไหม ปลาหมึกอ่ะ เออไอตัวไอตัวพวกเนี้ยจำไม่ได้ว่ากี่หาง ฮิโอ้ยฮินาตะอ่ะโอ้ยาโจยังมีเลยดูดิ ชิโยะฮะ ยาโจยาโจ อันนี้เป็นเป็นแบบ เอ่อของคนสุ่มธรรมดาทั่วไปล่านี้อ่ะ อ๋ออันนี้เป็นแบบสัญญานะครับผมนะสามารถเลือกธาตุได้ สามารถเลือกธาตุได้แล้วมันมีตัวอะไรบ้างเลยเนี่ยนินจาเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า มีตัวละครอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเกมนี้ นี่เป็นแพ็กเกจ อ๋อแพ็กเกจพวกนี้ต้องเติมเงินนะ ต้องเติมเงินแล้วก็เอาไปสุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวผมลองสุ่มตรงนี้ได้สุ่มได้ป่าวะ อันเนี้ย อ๋อนี่ไง
腕が鳴るね。
โอ้โห มารอบแรกก็เกลือเลยว่ะคนดู อ่ะอ๋อมันกดแค่ห้าพันเอง มันกดแค่ห้าพันเองเนี่ย เนจิ
復讐の邪魔を。
โอ้โหเกลือจัด ระดับ อาร์อาร์
障子を障子を。
มันต้องได้ดีๆสักตัวแหละวะ
この拳で。
นี่ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวกากนี่เรารี ไอ ดี ได้ไหมเนี่ยน่าน่าจะได้อยู่นะ
復讐の
ว่าเริ่มเกมมามันได้มันได้เยอะอยู่นะ ไอตัวตำลึงทองอะ ทองตรงเนี้ย
機械
โหเลทออกยากเหมือนกันนะคนดู
もらった。
準備運動にはなりゃしない。
เหลือกี่ทองแล้ววะเนี่ย กดเพลินเหลือเกิน
禁じて。もらった。
かっこよさは言う。
あんたをご。
เนจินารูโตะ อาจารย์ฮิรุกะเฮ้ยหมดแล้วอ่ะไม่เห็นได้เลย อ๋อนี่ไงมันโอ้ยคนดูเราต้องเติม วี ไอ พี สามเว้ยถ้าเราเติม วี ไอ พี สามอ่ะเราจะได้ตัว แอล อาร์ เลยหนึ่งตัว อ๋อนี่ไงนี่ไง คือคือเราต้องเติมให้ถึง วี ไอ พี สามครับผม ไอพวกใช้ตำลึงทองตรงเนี้ยก็คือเอามาสุ่มแค่ไอตรงนี้มันก็มีโอกาสออกกันแหละแต่มันออกยากครับผมเนี่ยมันเป็นนินจาห้าดาวเนาะโอกาสออกมันก็ยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าได้มาก็คือมันก็มันก็เก่งเลยอ่ะมันก็โหดเลยอ่ะ ถ้า ไอ ดี หนึ่งอ่ะเราเปิดได้ตัว แอล อาร์ เนี่ยก็คือแบบสบายเลยนะเล่นได้ยาวเลย ขอแค่เปิดได้สักตัวหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็ ตัวละครเมื่อกี้เออไอ ทองผมเหลือแต่ตัวละครมันเต็มตัวละครเต็มเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปย่อยทิ้งนะครับผมนะ ไหนดูซิ อ่าไปตรง เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดสำนักนินจานะครับผมเนี่ยมาตรงสำนักนินจาแล้วก็ใส่ลวดเดียวย่อยทิ้งอันนี้ก็คือเวลามันเต็ม เนี่ยแล้วก็ย่อยทิ้งเมื่อกี้เราได้ป้าซึนาเดะมานะ เนี่ยแล้วก็ไปสุ่มใหม่เดี๋ยวเราไปสุ่มใหม่ก่อน นี่ไงเห็นไหมสุ่มได้ละ เวลาเวลาสุ่มแล้วมันเต็มอ่ะเราก็แค่เอาไปไปย่อยทิ้ง
もらった。か
โอ้ตัวใหม่ โอ้ rate ออกยากอยู่เนี่ยคนดู ก็ถือว่าไม่ได้แบบปล่อย rate นะครับผมนะ ไม่ได้ปล่อย rate ง่ายขนาดนั้นนะฮะ มันอาจจะอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นการแบบ อัพดาวอัพขั้นนะครับผม อยากจะมาอัพดาวก็ค่อยมาอัพทีหลังดีกว่าเดี๋ยวเรา เราย่อยทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเราเอาป้าซึนาเดะมามันต้องใส่กี่ตัววะเนี่ยห้าตัวอาจารย์อุ้ยอาจารย์คาชิอัพได้ยังวะเนี่ย เดี๋ยวดูนะ อาจารย์คาคาชิสายฟ้าปะ โอ้อัพยังไม่ได้ครับผมนะเนี่ยเห็นปะมันไม่พอ เราต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหลอมแค่ ตัวแบบสีฟ้าฟ้าก็พอตัวสีม่วงเราเก็บไว้อ่ะแล้วเราก็กดกันไปฮะ นี่ไง ผ่านด่าน ล็อกอินไว้ อ่ะเอาใส่ไปก่อนนะนารูโตะเป็นตัวแท้งไปเลเวลสามสิบตัวเดียวเลยในทีม กดคูณได้อ๋อยังไม่ได้ต้องเลเวลยี่สิบ ไม่เป็นไรฮะเริ่มแรกมายังผ่านด่านชิวๆอยู่ ยังง่ายอยู่ เก็บเวลไปลูก ใส่อาวุธก่อน นี่ไง อาวุธเมื่อกี้ที่เราเปิดแบบภาพเมื่อกี้เราต้องมาใส่ตรงนี้ก่อน จริงๆเราตีทิ้งไว้แล้วเราออกไปไปข้างนอกก็ได้นะด่านหลังๆอ่ะ เราตีทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเห็นปะ auto auto fight อ่ะเนี่ย auto fight ไว้แล้วเราก็ออกไปข้างนอกก็ได้นะ แล้วแต่เรา แบบเวลาไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีเวลากดอะไรเงี้ยทำงงทำงานอยู่หรืออะไรอยู่ก็สามารถ auto ไว้ได้นะเนี่ย เห็นไหม auto ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ตีเอง เนี่ยแล้วก็รับไปก่อน ของด่านเจ็ดด่านแปดด่านเก้า นี่ไง เดี๋ยวเขาตีเอง อ๋อสามารถสลับการต่อสู้ได้ต้องผ่านด่านสิบก่อน แล้วก็ต้องตีไปเรื่อยๆก่อนให้ถึงด่านสิบ อันนี้ด่านอะไรแล้ววะเนี่ยอ๋อนี่ไงด่านสิบละ ด่านสิบแล้วน่าจะออกได้ละนี่ไงโอ้โหคนดูเล่นง่ายเลยทีนี้ อันนี้จะเป็น arena นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเอาอันดับก่อนดีกว่าวะ คนยิ่งเล่นน้อยเนี่ย เอาอันดับง่ายอยู่ เดี๋ยวนะ ท้าสู้ฟรี ผ่านไปลูกโอ้ยยังไม่ได้ว่ะต้องตีก่อน คนเล่นน้อยต้องรีบเอาตำลึงทองใครจะเล่นรีบเล่นนะคนดูนะ อันดับยิ่งสูงก็ยิ่งได้ทองเยอะนะผมว่า ถ้าเป็นเหมือนเกมปกติทั่วไปอะนะ แต่อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาลอง อันนี้ได้พันคะแนน ช่วงแรกๆมันก็จะงอมๆหน่อยนะเพราะว่ามัน มันคูณหนึ่งไง มันต้องเล่นไปเรื่อยๆให้มันถึงเลเวลยี่สิบอ่ะ ให้มันสักคูณสามอะไรเงี้ย คูณสามก็เพลินละ อีกอย่างหนึ่งเริ่มเกมมาตัวมันมีแต่ตัวกากๆอะเนาะตัวมันตัวมันยังไม่เก่งนะมันก็จะแบบประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอาจจะแบบรอ รอได้ตัวเทพๆนะฮะพวก โบลูโตะอะไรเงี้ยใช่ไหมคนดูโบลูโตะพวกมาดาระอะไรเงี้ย แล้วก็นารูโตะร่างอ่าโหมดเซียนนะครับผมนะไม่ใช่สิโหมดเก้าหางนะครับผมนะโหมดเก้าหางเอออันนั้นน่าจะเท่อยู่ skill น่าจะแบบบึ้มบั้มซัมเบ้น่าดูนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามชมกันแล้วกัน นี่ ไอตัวอื่นไม่มี damage เลยมันเลเวลหนึ่งอ่ะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวไป up เวลก่อนดีกว่าวะช้าเกิน อันดับเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โหยังไม่ได้อันดับเลยคนดูดูดิอ๋ออันดับสองนี่ไงอันดับของฉันอันดับสองเวลาซีซั่นเหลือ ห้าสิบหกชั่วโมงกี่วันวะเนี่ย ประมาณสามวันคนดู ประมาณสามวัน ได้โอ้โห ได้ทองสามแสน สามวัน สองสองวันก็สี่สิบแปดชั่วโมงเออประมาณประมาณสองวันกว่าๆได้นี่มาสามแสนเว้ยได้ทองสามแสนได้กรอบโปรไฟล์ โอ้โห หวานละลาบปากเลยทีนี้สามวัน อันนี้ออกก่อน ร้านค้าอารีนา อันนี้เป็นพวกชุดเกราะใช่ไหม ชุดเกราะนี้เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันชาร์ตอันดับโอ้เลเวลสามสิบนู่นเปิด ชาร์ตอันดับเลเวลสามสิบถึงจะเปิด โอ้โหโหวตให้ตัวเองก็ไม่ได้ด้วยอันนี้คุณเฟิร์สนะโอ้โหดูดิ อันดับหนึ่งแม่งอย่างตึง โอ้โหครบเลย ไอตัวนี้ทำ แอล อาร์ ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ไอตัวฮิดันน่ะแปลว่ามันเอาเวกได้แน่เลย ฮิดัน แอล อาร์ อิชิกิครับผม อันนี้เป็นโบรูโตะนะฮะ เอ้ยแต่แต่ในสุ่มไม่เห็นมีเลยมันอาจจะเป็นแพ็คเติมนะ อันนี้เป็นฮาชิรามะเซนจูนะครับผมนะถ้ารุ่นหนึ่ง โอ้ พี่ของซาสึเกะครับผมอิทาจิร่างสัมภเวสีนะท่านผู้ชม ร่างที่ โหดเทพตึง คลายผนึกของ คาบูโตะได้ด้วยนะไอไอร่างนี้เนี่ย อ๋ออันนี้เป็นโบรูโตะนะคนดู โอ้อยากเห็น skill ว่ะลองสักทีดิ อ่าไม่ได้อีก มี arena หวดกับแบบอันดับหนึ่งไหมเนี่ยอันดับหนึ่งพลังเข้าไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิแต้มเข้าไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย อยากลองดู ไม่มีไม่ได้ว่ะคนดูเนี่ยเดี๋ยวรอเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะใครอยากจะลองก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมท่านผู้ชมตัวละครเยอะมากเลยฮะเนี่ย ดูดิตัว แอล อาร์ มีเยอะมากเลยแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกนะที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ เนี่ยแล้วก็มันมีตัวที่มันเป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเห็นปะซาสึเกะ and อิทาจิเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแล้วก็อันนี้เป็นนารูโตะ and มินาโตะนะก็คือเป็นอ่าซาสึเกะกับพี่ชายแล้วก็นารูโตะกับอ่าพ่อของเขานะครับผมนะแล้วก็อันเนี้ยผมต้องเติมไม่ถึง วี สาม อ่ะถ้าผมเติมถึง วี สาม เนี่ยผมจะได้ตัวนินจาห้าดาวนะครับผมนะแต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าได้ตัวอะไรแค่นั้นเอง เออแล้วก็แพ็คเติมเงินเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูแพ็คเติมเงินแป๊บนึงนะ ไอ้แพ็คเติมเงินเนี่ยมันน่าจะมี ตัวละครที่แบบโหดโหดเทพๆอยู่ในนั้นอยู่กลับเมืองหลักก่อน แพ็คเติมเงินอ๋อนี่ไง เติมเงินครั้งแรกนะครับผมนะเติมเงินครั้งแรกเนี่ยได้ตัว แอล อาร์ ตัว แอล อาร์ โอ้มีตรงนี้อีกเนี่ยเห็นไหม นี่ไงนี่ไงตัว แอล อาร์ มีทางด้านของไอตัว เอ่ออีเขาเรียกว่าอิทาจินะร่างซาซุโนะโอครับผมแล้วก็มีฮิดันนะ แอล อาร์ เอ่อมาดาระแล้วก็เป็นไอตัวกาละนะครับผมนะที่ได้เป็น อ่า ของของนารูโตะมันเป็นโฮคังเงะแต่ว่าของไอ้นี่มันชื่ออะไรนะอ๋อนี่ไงคาเซคังเงะนะครับผมนะเป็นคาเซคังเงะแล้วแล้วก็นารูโตะร่างจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมนะนี่แล้วก็เป็น ไอตัวนี้ไม่รู้จักนะมันมาตอนสงครามนะครับผมสงครามนินจาละ โอ้เนี่ยตัว แอล อาร์ เยอะเลยคนดูซาสึเกะก็มีหลายร่างเนี่ยฮาชิรามะตรงนี้ก็มีโอ้ตัวนี้ก็มาว่ะคนดู ท่านอ่า คาคุยะนะครับผมนะ คาคุยะแล้วก็ ตัวนี้ นี่ไงคาจินะครับผมนะที่เขาบอกว่าคล้ายๆกับอาจารย์ อ่าอาจารย์เซรามกอ่ะนะครับผมนะอาจารย์จิระยะเนี่ยไอตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่าคล้ายๆกันแต่ตัวนี้มันอยู่ในภาคโบรูโตะไงผมก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงอ่ะเนาะ อันนี้ซาโซริครับผมไอตัว skill หุ่นเชิดนี่ไงนี่ไง ซาราดะครับผมลูกของซาสึเกะกับซากุระฮะแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อโบรูโตะร่างร่างเด็กนะครับผมนะ โอ้ตัวละครเยอะอยู่นะเนี่ย ตัว แอล อาร์ เพียบเลยคนดู ฮันไอตัวดันโซ แอล อาร์ ก็มี นี่ไงโอโอโนกิไอตัวนี้เก่งนะเนี่ย ไอตัวธาตุดินน่ะ อ๋อนี่ไอไอตัวนี้ที่ตายไปแล้วนะจำได้อยู่ ที่ออกมาพร้อมกับพวกอ่ามาดาระนะผมนะมาดาระสัมภเวสีแล้วก็เนี่ยอิทาจิอิทาจิเนี่ยที่อันดับหนึ่งเขาใช้อ่ะผมก็ว่าอยู่เขาเอามาจากไหนได้จากการเติมเงินครั้งแรกนี่เองเติมเงินครั้งแรกเนี่ยมันจะได้มันจะได้ แอล อาร์ มาตัวหนึ่งนะวันที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็เนี่ยวันที่สองจะได้เป็น อาวุธนะครับผมอุปกรณ์นะวันที่สามก็อุปกรณ์เหมือนกันส่วนอันนี้เป็นเติมหรูเติมหรูเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดอลขึ้นไปนะหรือว่าเก้าร้อยแปดสิบ gem นะครับผมนะได้ตัว แอล อาร์ เหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นแบบเลือกนะครับผม อ๋อนี่เลือกได้เลยคนดูผมก็ลืมดูนะท่านผู้ชมนะเลือกได้เลยครับผมหนึ่งตัวโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆชอบตัวไหนแบบเลือกได้เลยนะเนี่ย สมมติว่าชอบคายุคายุยะเนี่ยนะครับผมนะคาคุยะเนี่ยก็เลือกได้เลย หรือว่าใครที่ชอบมาดาระก็เลือกมาดาระได้เลยนะมาเลือกได้เลยนะตอนแรกๆผมนึกว่าสุ่มลืมอ่านตรงนี้นะฮะ เนี่ย นี่ก็เลือกได้เลย เออประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวผมจะมาเล่นด้วยนะฮะแต่อาจจะต้องเติมแหละ วี สาม น่าจะมันอยู่ของ วี ไอ พี ของอะไรเนี่ยอาจจะต้องเอ่ออาจจะต้องจัดหน่อยนะครับผมนะมันอดใจไม่ไหวนะฮะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม